เฮ้ย ขากลับดุดปลาดุดโคมากครับเนี่ย ยังสิไปโคออกไสครับวันนี้ อยากลองทางใหม่ครับพี่น้อง อยากลองทางใหม่ก็เลย บ่ไปทางเก่าครับเลยมาทั้งพี่ วันนี้หมุนป่าหมุนเขามากครับนี่จะสิไปออกอยู่อะไรพวกนี้ มาในทุ่งให้ทุ่งหน้ากับเจ้าครับนี่ ไอ้ บ้านโคกตะแบงว่าจะ ผ่านบ้านโคกตะแบงมามาจากบ้านสาคู มาจากบ้านสาคูมาผ่านบ้านโคกตะแบง ว่าจะไปออกหนอง สแกกวนอย่างนั่นล่ะมันบ่ทันฮอดอยู่นี่จักซิวใส่ แล้วต้นยางหน้าหลายครับแถวนี้ ต้นยางหน้ายังไงหลายขนาดมันปลูกไว้ แต่เบิ่งมันสิไปออกใส่ครับทางนี่ น้ำมันก็บ่หลายครับก็เลยขี่ซ่าๆครับน้ำมันบ่ได้เติมมา ย่านน้ำมันหมดแล้วน่ะ จะไปขึ้นทางดำให้บ่นี่ผมก็บ่จักคือกันนี่ แต่ว่า คันแม่นออกไปทางเก่าบ่นี่ฮอดทางดำเลยเด้ครับ คันแม่นไปทางเก่านี่ฮอดทางดำแล้วแต่โดนแล้ววันนี้ทางนี้มันคือสิโค้งครับโค้งไปโค้งมาหลายโค้งแล้วเลยบ่ฮอดทางดำจักเทื่อครับ วิวต้นไม้ต้นยางใหญ่ครับต้นยางหน้าแถวนี้หลาย เบิ่งมาทันออกครับว่ามันอยู่วางไหนของไอ้ถนนดำ มันอยู่วางไหนของไอ้ แต่ว่าผมก็คิดว่าพุ่นละถนนดำอยู่ตั้งนานพุ่นละผมคิดว่า แต่ว่ามันสิโค้งมาได้อิสระญาแต่มันโค้ง แน่พอท่านเห็นอยู่ครับว่าถนนดำอยู่วางไหน พอท่านเห็นรถเลยแถวนี้ เห็นแต่งัวเห็นแต่งัวกล้วยกับเจ้าแซวเลย แน่พอท่านเห็นรถเลยผมมันไปซอดไหนซอดนึงแล้วว่าผมก็ได้ อันเห็นรถกะสิมีแห้งไว้ใกล้ถนนดำแล้วเนาะว่าท่านเห็นรถอยู่ อ๋อต้นยางหน้าครับแถวนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆด้วยต้นยางหน้า นะ แต่ต้นใหญ่ๆครับ แสดงว่าข้าเจ้าปลูก ปลูกตั้งแต่ผม น้อยๆมาต้นยางหน้าแถวนี้ เพราะว่า เกินห้าหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วมั้งต้นยางหน้าแถวนี้ ไงจนคนโอบหุ่มแล้วครับ นี่ จอดมาจอดครับ มาพ้ออันนี้ครับพ้อเฟืองเขาเจ้าเกี่ยวไว้หวงบ่เนาะ หวงบ่เนาะเฟืองก็ได้ เนาะ พอดีขี่รถมาอู้บักไกลหนึ่งครับ บักไกลหนึ่งพี่น้อง มาพ้อหม้องเขาเจ้าเกี่ยว เกี่ยวข้าวใหม่ๆครับข้าว อาจจะเป็นข้าวนาปังเขาเจ้า มีเฟืองอยู่ครับมีเฟืองอยู่นี่เฟืองกำลังเกี่ยวใหม่ๆเลย เฟืองกำลังสดๆเลยกำลังเกี่ยวหว่าง มื้อวานมื้อก่อนเลยเฟืองบ่ทันแห้งเลย เจ้าของอยู่ไสน้อเจ้าของหวงบ่เนาะ หอบไปให้งัวจักหน่อยเป็นหยัง ถาม เขาเจ้าแหน่ ครับ <laughs> อันนี้เขาเจ้าหวงบ่เนาะ
หวงครับ
หวงอยู่บ่
ครับเขาเอาไว้อัด
โอ้ครับผม นึกนึกว่าบ่หวงสิได้หอบให้งัวจักหน่อย <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ขนาดผมมาเอาเขายังไม่ให้
โอเค
ครับเขาเอาไว้อัด
ครับผม อ้อ เขาเจ้าหวงครับเขาเจ้าหวง เขาเจ้าหวงไว้อัดให้งัวเขาเจ้าล่ะบ่อัดให้งัวก็อัดขาย เพราะว่าแถวนี้ธุรกิจทั้งนั้นครับธุรกิจซุมื้อนี้ สิเอาของเขาซื่อๆบ่ได้ครับ <laughs> เพราะว่า บางคนมีนาก็เลี้ยงงัวเนาะบางคนมีนาก็เลี้ยงงัวพี่น้อง เอ้า เด้อผมก็สิพู้นล่ะ เขาเจ้าไปนำทางหน้าผมก็ว่าใกล้สิฮอดทางถนนดำแล้วล่ะ ผ่านหมู่บ้านนี้ไปผมว่าน่าจะฮอดถนนดำแต่ว่านั่นล่ะครับลองทางใหม่ ลองทางใหม่ เพราะว่า จะได้รู้ว่า คันมามื้อหน้าสิไปทางใดจั่งสิง่าย แต่ว่าทางพู้นมันก็ง่ายแหละสิไปอะ มันเป็นถนนลาดยาง ทางพี้มัน มันบ่แม่นถนนลาดยางมันถนนลูกรังครับ แถมทางก็โค้งครับโค้งหลายโค้งไกล คันแม่นไปทางพู้นบัดนี้ผมฮอดถนนดำแล้วครับถนนดำจักสิอยู่หว่างใด ผมว่าพู้นล่ะถนนดำมันสิอยู่หว่างพู้นล่ะ ขึ้นไปนี่โค้งไปนี่ เพราะว่ามาวิวนี้ วิวนี้นี่ เขาบ้านผมน่ะครับใกล้ใกล้เขาบ้านผมอยู่หั้นล่ะบ้านบ้านน่าจะเป็นบ้านป่าไม้สหกรณ์นะครับภูเขาอยู่หั้น ภูเขาอยู่ไกลพู้นพู้น พู้นครับพี่น้อง นั่นล่ะบ้านผมใกล้ใกล้น่าจะนั่นล่ะอยู่ใกล้ใกล้ภูเขาล่ะบ้านผม แต่ว่าถนนดำมันจักสิอยู่ทางใดมันไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อหาไปเรื่อย หาไปเรื่อย มันทางมันพาไปมันต้องไปฮอดถนนอยู่จุดใดล่ะ ไปก่อนเด้อพี่น้อง ไปนำทางครับไปนำทาง ไปนำทางเรื่อยๆเอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับนะ คลิปยาวแล้ว คลิปยาวแล้ว ผมก็เมื่อยเว้านำ